สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ห้านะครับ เดือนมีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมก็พามาชมนะครับ power ของ Pro Eurotech นะครับ วันนี้นะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องครบ คู่มือครบ แล้วก็ประกันยังครบนะครับ ซื้อมาเดือนธันวานะครับ ประกันก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด เดือนนะครับ ประกันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ แล้วก็มี cross ในตัวนะครับ สอง ยู นะครับ สอง ยู นะครับ รุ่น สอง ยู ลึก สิบเก้า นะครับ นะครับ รุ่นไม่อ่า โปรยูโรเทค เอ็กซ์ คิว หนึ่งพัน นะครับ อ่า เป็นจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกนะครับนะครับ เอ บี นะครับ แล้วก็อันนี้อุณหภูมินะครับ อ่า ลบแปดสิบ ก็คือ volume นะครับ เฮิร์ตนะครับ ดี บี นะครับ อ่า อันนี้ก็ระบบ mono อ่า ระบบสเตอร์นะครับ ขออภัยนะครับ ระบบสเตอร์นะครับนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้สภาพโคตรสวยนะครับ เรียบๆนะครับ กล่องครบนะครับ ด้านหลังนะครับก็ อ่า ปลั๊กไฟนะครับ ปกตินะครับ สัญญาณด้านหลังก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น speakon นะครับ หรือขั้วก็ได้นะครับ พิเศษนะครับ ก็จะมี cross ในตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้นะครับ ลูกค้าก็ปิดไปนะครับนี่ครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้นะครับ ลูกค้าก็ปิดมาทางเบสเลยนะครับ ปิดมานี่นะครับ มาทางปิดนะครับ มาทาง off นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากใช้เบสนะครับ ลูกค้ากดไปทางเบสนะครับ ก็ปรับความถี่ได้เลยนะครับนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาด อ่า เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ็กซ์ คิว พัน นะครับ เอ็กซ์ คิว พัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้ามือสองสภาพสวยนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นรุ่นนะครับ ไม่ใช่กำลังวัตต์นะครับ เป็นรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คสเปคให้นะครับ สเปคนะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ที่แปดโอห์มนะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ที่แปดโอห์มนะครับ สี่โอห์มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ ยี่สิบเอ็ด ได้ข้างละสองนะครับ โหลดได้สี่โอห์มนะครับ ก็คือข้างละสองนะครับ เสียงกลางเสียงเบสนะครับ ข้างละสองได้สบายๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อ่า เป็นนะครับ โหลดได้สี่โอห์มนะครับ ท่านนี้นะครับกำลังวัตต์แท้นะครับ ก็หนักอยู่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลนะครับ อ่า หนักอยู่ ยี่สิบหก กิโลนะครับ ใครที่กำลังมองหา แปด โอห์มอยู่ที่ พัน วัตต์นะครับ ต่อข้าง สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แปด โอห์มบิดนะครับ อยู่ที่ สามพัน นะครับ กำลังก็ประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ เครื่องนี้นะครับ สิบแปด ข้างละสองได้สบายนะครับ เหลือๆนะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสาม คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ไฟนะครับ วี ยู จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ จะไม่มีไฟหลอดนะครับ จะเป็นไฟหน้าจอดิจิตอลนะครับ อ่า นะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับขับสิบแปดได้ค่าละสองนะครับขับยี่สิบเอ็ดได้ค่าละสองนะครับสบายสบายนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เราแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับอ่า ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูว่าอ่าเป็นไงบ้างนะครับเป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ
ไปแลกกำไรเนาะ
นะครับ ฮะ ครับใช้งานปกตินะครับนะครับ นะครับอุณหภูมิสามสิบเก้านะครับ เร่งหกสิบนะครับลบหกสิบนะครับกำลังนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับนะครับ ข้างบนกลางนะครับข้างล่างเบสนะครับเนี่ยครับ อันนี้เบสนะครับอันนี้กลางนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับ นะครับ นะครับของโปรยูโรเทคนะครับสิบแปดนะครับข้างละสองนะครับได้นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดข้างละสองนะครับโลซีโอมนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ประกันเหลืออยู่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับของโปรยูโรเทคนะครับ XQ หนึ่งพัน นะครับสิบแปดข้างละสองได้สบายยี่สิบเอ็ดข้างละสองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะครับอ่าแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับต่อข้างนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ขอราคาไปได้นะครับผมท่านไหนมีก็ทักเข้ามาได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม